แต่ก็แปลกนะผู้เฒ่าบ้านนอกนี่มักใส่อีโม่งสิเนาะ
หลังจากที่เราเดินมาประมาณสองนาทีเราก็ถึงที่แคมป์แล้ว เรากำลังก่อไฟนะครับ ช่วงนี้อาจจะน้ำน้อยหน่อย ตรงนี้เป็นแอ่งลึกประมาณสัก เจ็ดสิบเซนนะครับมีปลา มีปูเยอะ แล้วก็มีช้างด้วยนะครับ เป็นป่อง อ่ะ ตอนนี้เราก็จะพักกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับแต่ว่า ก่อไฟไว้สำหรับย่างปลา
เอา เอา
ตอนนี้นะครับเราก็จะ ย่างเนื้อนะครับแล้วก็ มีไก่จากไก่ป่าจาก
ไก่ป่า
จากทางกระนวลนะครับ แต่ว่ามาซื้ออยู่หนองเรือ กับเนื้อ ซีนนะครับ วันนี้นะครับเราจะหลามมีการหลามกันแน่นอนนะครับวันนี้
อุปกรณ์พร้อม
อ่าจัดมาใหญ่ขนาดนี้นะครับ อันนี้คือป่าชุมชน นะครับ ภูผาม่าน
มีเลยมีเลย
บ้านยังนะบ้านปลากล้วยนะครับ หลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินทางต่อ ยังไม่ถึงนะครับน้ำตก ยังอีก ประมาณราวๆสามสองสามร้อยเมตร ตอนนี้พี่น้องของเราก็พยายามไต่หินมาแล้ว เราจะเดินทางต่ออีกแค่หนึ่งร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับน้ำตกสังขยวน หรือว่าน้ำตกห้วยคาซินนะครับ ตามแล้วแต่ภาษานะครับ โอ้โหเนี่ยที่นี่นะครับจะมีปลาพยูนพันธุ์หายากนะครับที่ยังไม่สูญพันธุ์
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวบอกว่าอีกตัวนึงไอ้ตัวนึงอันดำๆจังไรทางบนนะครับ นี่นะครับ น้ำตก <laughs> น้ำตก น้ำตกลับที่ใครๆหลายคนอยากมานะครับ ผมเคยมาแล้วนะครับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้น้ำมันน้อยหน่อยก็ยังสวย เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ตอนนี้นะครับเราก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ มันจะเป็นแอ่งนะ ตรงนี้เล่นน้ำน่าจะสนุกมาก โอ้โห กระโดดลงไปแล้ว หาเพื่อความสนุกนะครับ เราจะข้ามไปยังไง นะครับดูตรงนี้ ขอนไม้ตรงนี้นะครับ เราจะข้ามตรงนี้ไป อ่ะไป ตอนนี้นะครับเราพยายามจะปีนข้ามขอนไม้นะครับแต่ว่าพี่โอนะครับลงไปข้างล่างนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะ ต้องอ้อมไปฝั่งซ้ายนะครับขึ้นไปฝั่งโน้นนะ แต่เราเก๋ากว่าเยอะเราต้องไปทางนี้ แล้วก็มีโน่นนะครับปลาพยูนตัวเล็กๆนะครับ เล่นอยู่อ่างน้ำ มีอีกตัวหนึ่งนะครับนู่น อยู่ข้างบนนะครับไอตัวนี้เนี่ย ปลาพยูนยักษ์ เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ชั้นข้างบนนะครับ ของน้ำตกสังขยวน โดยพระท่านโอ เมืองกระนวล
เดี๋ยวเจ้าต้องรับไอ้นักท่องเที่ยวน้ำดิจะรับจะไปยิ่งไปไหนดิ
ไม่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 เราเป็นคนชัดเจนเราทำอะไรเราชัดเจนนะครับเราเรา
กลางแพงกับว่าไป คุณยิ่ง คุณยิ่งตาเดียวก็ต้องกล้า ซื้อไม่ได้ซื้อเราเขากินข้าวกินยังเออ
อันนี้เป็นอ่างเลยนะครับเนี่ยเป็นอ่าง มึงบอกพื้นเขาเถอะนะ อ่าเป็นอ่างแล้วเนี่ย
เกียดเลยอะ
อ่าเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้เราเล่นน้ำตกนะครับดู ข้างบนเนี่ย นะครับเออ
เออเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เลย
น้ำเย็นมาก
อลังการครับน้ำตกฝนตก
น้ำเย็นมากน้ำเย็นมาก
ฝนก็ตก ฝนก็ตก รับนักท่องเที่ยวไหมรับนักท่องเที่ยวไหม
อันนี้ก็จะเป็นพยูนสายพันธุ์ใหม่ พยายามจะ ขึ้นไปวางไข่ข้างบนนะครับแต่ขึ้นไปไม่ได้ก็พยายามก็ต้องลงมาก่อนนะครับ
ลงทางเดิม
เขาจะเป็นพยูนที่เป็นญาติกับปลาแซลมอนที่จะขึ้นไปตามลำน้ำไปวางไข่ข้างบน นะครับ
ไม่สี่ก็ได้อีก ลงทางไหนแบบว่าไหน
ตอนนี้นะครับเราก็ไปหาปลาจากทุ่งนามาได้นะครับก็ ตอนนี้ก็ปลา
อันนี้
เราก็จะทำการหมกเนี่ยเห็นบอใส่บังไม้ไผ่นะครับ
ปลาภูเขาอันนี้
หมกหมกอ่ะ ครับ พอดีปลาภูเขานะครับมันลงมาอยู่ที่นาของเรานะครับเราก็ไปหากินกันนะครับ
อืม ต้อง
ไปใส่หากินในเบิด
เอา อันนี้กำลังหมกนะครับ ตอนนี้สมาชิกแคมป์ของเราหนึ่งสองสามสี่ ห้า กำลังเรียกปลาอยู่นะครับ
กำลังเรียกกำลังใช้งอนมนเรียกปลาอยู่
ส่วน เนี่ยปลานิ่นเนี่ยมาอีกสองตัวพอดะ
โอ้ไปหามาใส่ตัวใหญ่น่ะลูกพี่
พอดะ บัง
มันมีหลาย
เนี่ย
ติดด่างเพราะ
ปลาบืนปลาบืน
นะ ปลาปลาบืนนะครับปลาบืนปลานานะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปูอันนี้ปูนานะครับเนี่ยอ่าเนี่ยปูนาที่ได้มาจากนาของเรา
ปูนาขาเก
ไม่ใช่ปูหินปูภูเขา
อ่า
ไม่ใช่ปูนา
โอ้ได้มาจากนาเรานี่แหละครับนานี่นาเราเนี่ยนะนาของเราแล้วเนี่ย
นาเอา
อ่า
โอ้ยตลาดต้นปูตลาด
ตอนนี้เรากำลังกำลังกับข้าวนะครับอยู่ที่ไร่ของตาพรนะครับ อ่าเนี่ยปลูก
ที่มัน
ไร่ปลูกข้าวปลูก
ปาก
อ้อยนะครับเนี่ยเนี่ย เราก็นั่งกินกัน นะอันนี้ปูนะครับอันนี้ปูนานะครับที่หามาได้นะครับ
มีปลาคืออ้าวมี
อ่า
ปลาบูปลาพันธุ์อะไรทั้งนั้น
อ่ามันก็มีปลาบูปลาหนุ่นปลานี่นะครับอันนี้ก็ ตายังลืมแล้ว นะครับกำลังเฝ้า พอดีเราเดินไปเราไปตกปลานิลอยู่บ่อได้นะครับ กำลังทำกินนะครับอันนั้นก็จะจะทำหลาม นะครับหลามคือหลามใส่ไม้ไผ่นะครับอ่า ได้ปลามาจากนาเนาะ ไปเดี๋ยวมันเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือหลามปลา
กินได้หมดเลย
เฮ้ย
ซิวอ้าวนะครับตอนนี้คือสุกแล้วมาเอาใส่กระบอกไม้ไผ่รอกิน
ของแท้แซ่บ กับแก้มเลยล่ะ
อ่าอันนี้เราได้จากทงนาของ
แม่น
อะไรเลย
เรานะครับ อ่า
กินเลย
มีกันเจียมสูง
อ๋อกับแกบไปเลย
ดีดี
ปีกามปูนะครับอ่านี่เป็นพวงเลยนะครับเนี่ย
กี่กำปูฟอง
มาจากตลาดไหนตลาดตลาด
อ่าตลาดคอนสารนะครับเราซื้อมาจากตลาดคอนสารนะครับอันนี้ปูนาจากตลาดคอนสาร
อ๋อโอ โอ้โห
เนี่ยเรา เรา แต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็หาจากทุ่งนาเรานี่แหละเนี่ยทุ่งทุ่งนาแถวนี้แหละเนี่ย
ตลาดตรงนา อ๋อ
นะครับ
ทุ่งนา เอาดีๆเด้อโอเค
คุณอ่ะปูหินคุณอ่ะ โอ้โมเมนปูนาปูนา
เอาดีๆเด้อดีๆ
เรามาดูอ่าก้ามปูปูนาของเรานะครับ
ตลาดก้า
ปูนาแถวนี้นะครับเนี่ยดูดู
เอาแข็งดีดิ
เนื้อ เบิ่งเนื้อเต็มเลยโอ้เบิ่ง
สมชื่ออยู่ดิเอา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 
อืม
ตาที่นี่
เนี่ยเนื้อเนื้อเบิ่งเมืองเนื้ออู้ปันปูทะเลปะ
บอกคนว่ากินตรงนั้นคนกินตรงกล้ามดิ
โอ้ตัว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 อ๋อ เอาเอาครับ
นี่ตรงกล้ามเธอกินตรงกล้ามดิกินตรงกล้าม
นะครับเอา มา
ข้าวเหนียวทานแล้วล่ะบัตรที่นี่ไหม
เอาเอา ดูตัวมันสวยไหมหมกเสร็จอ่ะอืม
เป็นอ่อยนะ
โอ
อันนี้คือหม้กปลาบูอ่าเอา
เลี้ยงกัน
อ่าเรียกแล้ว
เปิดเปิดครับเปิดเปิด
เอ้ยเปิดเลยครับ บาบูบาบูบูบู
ปลาบู
ปลาบูปลาผ่านปลาภูเขาเลยอืมอ๋ออืม
โอ้ นี่
อ๋อ
เอาขึ้นล่างเลยตา
อืม
อุ้ยหอมมาก
ขึ้นล่างเลย
เอาใส่ล่างใส่ล่าง
หอมใส่รางเลยนะ
ครับใส่ล่างเลยครับ
นะครับ
ล้างเลยค่ะ
แต่ว่าอยากให้มันอร่อยจริงก็คาใบหมกมันนี่แหละ
ยกยก
โอ้ยนี่นี่ยก
มันจะอร่อย
ยกลงเลย
มาใส่นี่เลยครับ
ฮะ
ยกไปทั้งอันนี้เลยค่ะ
เออยกยกมาใส่
เอาเอายกเลย เดี๋ยวเอายกทั้งหมดเลยนี่นี่นี่
นี่รางเลยใส่ล่าง
เอาชั้นใน
เนี่ยมัน
น้องเจ๊เฉลยน้องเจ๊เฉลยเลยเก๋ใส่นี่ได้ไหม
ตาเอา ตองตองใหม่
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูข้างล่างแล้ว
เออเอาลองเออเอาลอง
มัน
ไม่ต้องเอาหมดก็ได้
เอาเอา เอาไม่ต้องเอาหมด
เอาหมดเอาหมดแล้วมัน
อ๋อ
เอาหมดแล้ว
เอาเออใส่อัน
เอาหมดเลยเหรอ
กลัวมัน
นี้ อ่า
จะรั่วจะอะไรนะเอา
โอ
ข้าวเหนียว
อ้าว
เคโอเคเอาล้างออก
ถ่ายแล้วได้ข้าวเหนียวถ่ายแล้วล่ะ
เอาเลย
เอาเร็วๆสิจำแล้ว
วางตรงนี้เออ
อ่ะอืม
จะจำแล้วจะจำแล้ว
อือหือ
ปลาบู
มันมีที่ไหนมีถ้าจะไม่มีที่นี่ก็ไม่มี
เอามี
อันนี้แจ่วบองเราเด้อ
ว้าว
เออก้อนละวะ
อ๋อ
ว้าว
อ๋อข้าวเหนียวตา
ว้าว
อ๋อ
โอ้ปลาบูปลาบู
โอ้
ปลาบูปลาพัน
โอ้ โอ้ดู
โอ้
โอ้สุดยอดโอ้
ศีรษะดีดี
ขอครับมา
ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหน
ฮะ
ไปที่ไหนก็ไม่ได้กินหรอกถ้าตาพรไม่ได้มา
ปลาอยู่ไหน อยู่หน้า
หนึ่งอ่ะ
เออปลาอยู่หน้า
ไปกับใครก็ไปเถอะถ้าไม่ไปกับตาพรไม่ได้กินเลย
โอ้
อืม
เขาหาไม่เป็น
ยังกว่า
ปลาอยู่หน้าปลาอยู่หน้า
ตอนอยู่หน้าข่อย
อืม
อืม
ปลาน่าจะพ้น
กินได้ทั้งตัว
อ่าไฟแดงกระเสียบครับมา อ่า
อืม
อืมเอาบัตรตีนี่
โอ้ ครับว่าเอาไป
เอา
จวดต่อ
ก็ห่อนขนาดนั้น
ก็จะเป็นนั่นปลาซิวนะครับกับปลากั้ง
ปลาซิวกับปลาบูปลากั้งไม่มี
ปลาบู อ๋อปลากั้งบ่มีครับ
มีแต่ปลาบูกับปลาซิวหมกผสมมันเขาจะทำจากสองสามอย่างนะ
อ๋อ
รสชาติอะไรมันมันจะอร่อยยังไง
ไปชันกันดูสิ
ปลาคัดตาก็ทำ
อืม อืม
ปลาผสมตาก็ทำหลามกับ หมกผสมอีก
เออ
แล้วก็ปิ้งปิ้งให้กิน
ปิ้งก็หมดแล้ว
แล้วก็
<laughs> ปิ้งหมดเลย
จี
หมดตนเพื่อน
จีปูหินกับ เอ่อจีกำปูพวง
โอ้
เขาเรียกจีกำปูพวงอ่ะที่เคยเห็นไหม
โอ้
เคยมีคนทำให้กินไหมจ
ไม่เคียครับ <laughs> ครั้งแรก
กำปูพวงอ่ะ จีเป็นพวงอ่ะเดี๋ยวตาทำมีไหม
อันนี้คือปูนานะครับที่ไปหาเมื่อคืนนะครับได้มา หนึ่งกระสอบ
ไม่ใช่ปูนาปูภูเขา เอา ปูหิน
มันว่าว่าปูอันภูเขาบ่ได้ครับ
ฮะ
<laughs> ปูนาปูนาแต่ว่าพอดีมันอยู่ติดภูเขา
เออเอา
<laughs> อันนี้ทุ่งนาของเรา นี่คือบรรยากาศบรรยากาศยามเช้าณหมู่บ้านของเรา อันนั้นคือเถียงนาน้อยของเรา
อืม
นี่นะครับวิธีอุ่นข้าว
น้องสั้น
บอกป้ามันสั้น มันก็ตัดไม้เข้าไปเลยไม้เรียบ นะต่าง มันจะหนี ไปที่ไหน
อันนี้นะครับเป็นก้อยกุ้งใส่บั้ง เบอร์ครับ อ้วน ตัวบักเงี้ยนะครับ
อืม
ตัวหนึ่งเกือบซ้ำนิ้วก้อยนะครับ เต็มคำแน่นอน อันนี้นะครับนี่ประธานชมรมนะครับ
อืม
กำลัง จีข้าวจี รุ่นพิเศษนะครับ
อืม
อ่าโอ้
ลองดูสิ
ทานชมรมนี่ปิดไปหลายปลาเลยประธานชมรม
อืม
ไปป่าไหน ติดป่านั้นเนี่ย
เออ ปิดปิดป่าเจ้าหน้าที่หามทันที อืม
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เสียงซื้อไฟแล้วอะไรเลยล่ะ
อ่าโอ้พอละก้อยกุ้งแซ่บแล้วไป